ค่ะ สวัสดีค่ะ Noongning cross stitch คอติสพิมพ์ลายนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอที่ 4 นี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอการสอนการ ติดภาพติดเพชรนะคะ อันนี้จะเป็นภาพติดเพชรแบบติดเต็มนะคะ สี่เหลี่ยมติดเต็ม ถ้าเป็นการติดเต็มเนี่ย เพชรจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาดูก่อนนะคะ ว่า สติกเกอร์ที่เราจะติด เวลาติดแนะนำให้ติดตรงมุมก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แนะนำให้ติดสติกเกอร์ เปิดสติกเกอร์หมดนี้นะคะ เดี๋ยวกลัวสติกเกอร์มันจะแห้งนะคะ เปิดแง้มตรงที่มุมๆก่อนนะคะ อย่างวันนี้เราจะติด ตัว T ตรงนี้นะคะ ตรงมุมนี้นะคะ เราก็มาดูตรงด้านข้างนี้นะคะ ตัว T คือหมายเลข 18 นะคะ ตรงกับรหัส 3031 นะคะ แล้วก็มาดูใน ถุงนี้นะคะ อันนี้นะคะเบอร์ 18 นะคะ 3031 นะคะ แล้วก็ค่อยๆเทออกมาทีน้อยๆนะคะ ไม่ต้องเทออกมาเยอะ เดี๋ยวกลัวเพชรมันจะหายนะคะ ถ้าเพชรหายแล้วแบบเพชรไม่พอแล้วแบบต้องสั่งซื้อใหม่เป็นชุดเลยนะคะ ไม่ได้แยกซื้อ ไม่ได้มีอุปกรณ์ซื้อเหมือนครอสติสนะคะ อันนี้เราจะใช้คีมนะคะ คีมคีบ ใช้คีมคีบนี่จะเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะคะเนี่ย ค่อยๆคีบนะคะ มันจะเล็กนะคะ ก็ติดลงไปให้ตรงสี่เหลี่ยมนะคะ นี่อันที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ อันที่สอง แบบนี้นะคะ ต่อไป อันที่สาม แบบนี้นะคะ ก็ติดบริเวณใกล้ๆนี้ไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะติดหมายเลข2ให้เสร็จเป็นโซนไปแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้อุปกรณ์อันที่สองอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ขี้ผึ้ง แล้วก็เทลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ขี้ผึ้งแกะขี้ผึ้งออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทา ตรงนี้นะคะ จะมีพลาสติก เปิดพลาสติกนิดนึงนะคะ แล้วก็ทา ขี้ผึ้ง แล้วก็ มาแตะนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็มาติดตรงนี้ตัวทีนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว พอสมมติว่าวันนี้เราเหนื่อยเราล้านะคะ พอแล้วเราก็เก็บแบบนี้นะคะ อันนี้คือภาพติดเพชรแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะก็สั่งซื้อมาได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Noongning cross stitch คอสติสพิมพ์ลายหรือว่าที่ website www.noongningcrossstitch.com นะคะ ที่ Line ID Line Noongning CS หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 086-1818586 084 647 084-617-7372 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวติดตามครั้งหน้านะคะอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม ร้านนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ